ขณะที่กรุงเทพก็มีการวิเคราะห์ต้นตอที่ทำให้ค่าฝุ่นสูงในช่วงที่ผ่านมาร่วมกับทางนักวิชาการถึงที่มาของการเกิดฝุ่นนะคะ โดยพบว่าหลักๆก็มาจาก 3 ส่วนสำคัญนะคะ คือการจราจร การเผาชีวมวล และปัจจัยจากสภาพอากาศค่ะ ที่โรงเรียนวิชูทิศเขตดินแดงนะคะ นายพรพรหมวิกิตเศรษฐ์ที่ปรึกษาผู้ว่ากทมด้านสิ่งแวดล้อมบอกว่า องค์ประกอบฝุ่นในกรุงเทพจาก 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่า 30 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแรกเนี่ยมาจากการจราจร อีก 30 มาจากสภาพอากาศและจากการเผาชีวมวลค่ะ และพอกลับมาดูแหล่งกำเนิดสำคัญก็มาจากการจราจรและยานพาหนะ ซึ่งอยู่ในส่วนของ 30 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแรก เป็นเรื่องที่กรุงเทพทำโดยลำพังไม่ได้ จะต้องมีภาคีที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งแผนวาระแห่งชาติการจัดการมลพิษทางอากาศได้ระบุไว้ชัดเจน ว่ามีหน่วยงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง โดยกรุงเทพมหานครพร้อมที่จะประสานเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาค่ะ
ครับว่าแหล่งกำเนิดสำคัญนะครับคือไอ้เรื่องจราจรยานพาหนะเนี่ยที่มันมีทั้งปีไอ้30 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแรกเนี่ยคือเราทำคนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีภาคีที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับคืออันนี้ก็เป็นแล้วมันอยู่ในวาระอยู่แล้วแล้วในวาระมันก็บอกเองว่ามันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็เราแค่จะมาบอกว่าเราพร้อมจะเป็นผู้ประสานกับหน่วยงานเนี่ยมาร่วมมือกันนะครับ
ด้านนายเอกบดินทร์วินิตกุลอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียบอกว่า ฝุ่นในช่วงนี้จะมาจากการเผาไหม้ชีวมวลจากภายนอกและลอยเข้ามาในกรุงเทพ เพราะในช่วงเวลานี้อากาศไม่นิ่ง บวกกับฝุ่นที่มีในกรุงเทพมาจากการจราจรทำให้เห็นตัวเลขของฝุ่นขึ้น ส่วนการแก้ปัญหาการเผาไหม้ที่อยู่ข้างนอกก็จะต้องลดลงให้ได้ เดิมใช้มาตรการห้ามเผา แต่ก็มีการเลี่ยงไปเผาได้ช่วงอื่น เพราะฉะนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าจะใช้วิธีการห้ามเผา หรือกำหนดช่วงเวลาในการจัดการแทน น่าจะเป็นวิธีการจัดการที่ดีที่สุดให้ชาวบ้านอยู่ได้